สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับแอดตาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ สอง แล้วนะคะ เจอกันช่วงมืดๆนะคะ ทานข้าวหรือยังคะ แอดทานแล้วนะ กับอะไรแกงเห็ดนะคะ <laughs> แกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดคนอีสานบ้านๆเรานะคะ อ่า แนวทางที่อาจนำมาแบ่งปันในคลิปนี้จะมีเจ้าไหนกันบ้างเราก็มาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่แนวทางของช่างโนตชอบคำนวณซึ่งเป็นชุด สอง ตัว สาม ตัวนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของอาจารย์ธนกรนะ แล้วเรามาเริ่มดูทีละเจ้าทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มต้นที่แนวทางของช่างโน๊ตชอบคำนวณนะสำหรับคู่ที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าไหมคะ ช่างโน๊ตให้มา ห้าศูนย์ ใช่ไหมคะ ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นตัวเน้นเลยนะคะ ก็เข้า ห้าศูนย์ บนตรงๆใช่ไหมสำหรับข้อนี้นะคะ ช่างโน๊ตให้มาเป็นชุด สอง ตัว สาม ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี ห้าสาม ห้าสี่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าสี่ สี่ห้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ แล้วก็ สี่เก้าสี่ นะคะ ช่างโน๊ตให้เน้น สอง ตัวอยู่ที่ ห้าสี่ นะคะ แล้วก็ให้เน้น สาม ตัวอยู่ที่ เก้าห้าสี่ กับ เจ็ดเก้าสี่ นะคะ สำหรับแนวทางของช่างโน๊ตนั้นนะคะ แอดลงไปแนวทางเลขเด่นไปแล้วก็คือ เก้า กับ ห้า นะคะ เลขดับแอดก็ลงให้แล้วนะ แล้วเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าแนวทางเลขเด่นหรือว่าเลข สอง ตัวอีกหรือเปล่านะคะ ลุ้นกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคนคอหวย ซึ่งเป็นแนวทางบน สอง ตัวนะคะสำหรับเจ้านี้นั้นแอดลงแนวทาง สอง ตัวล่างไปแล้วนะคะฉบับนี้เป็นแนวทาง สอง ตัวบนนะคะสำหรับคลิปแล้วนะคะ ก็เข้าเนาะเข้าแนวทางเลขวิ่งรองห้านะคะ แล้วก็ได้ ห้าศูนย์สอง ตัวบนตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะ ให้มาเขาบอกว่าให้วิ่งตัวเดียวคือ สี่ เนาะแล้วก็ให้สองตัวบนมาคือ สอง สี่ สี่ สาม สี่ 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 หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด สี่ สอง แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง แล้วก็ แปด หนึ่ง นะคะ ให้เน้นๆสองตัวบนอยู่ที่ สอง สี่ สอง แปด แล้วก็ แปด หนึ่ง รอง เจ็ด สี่ นะคะอ่าลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ แนวทางบนของ คนคอหวยนะ สำหรับชุด สาม ตัวแอดยังไม่ได้มานะคะ ถ้าได้มาอย่างไรจะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณเวียงพิงนะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่น สิบ บนนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นก็เข้า ห้า หลัก สิบ บนใช่ไหมสำหรับงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันเหมือนเดิม ใครเราใครตามอยู่ไหม ให้มานะคะ แนวทางเลขเด่น สิบ บนนะคะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่อารามาลุ้นกันนะสำหรับเจ้านี้นะแอดลงแนวทางที่เป็นแนวทางเลข เด่นหลักร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็แนวทางเลขดับแอดก็ลงให้บ้างแล้วนะอ่าเรามาต่อที่แนวทางของคุณนันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้แอดได้มาสองฉบับนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นชุดสามตัวสองตัวนะ เรามาดูฉบับแรกนะคะอ่าก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะ ให้มาคือ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ งวดนี้ฉบับนี้แอดลงให้เป็นงวดแรกนะคะอ่า งวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันนะ ต่อที่ฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นแนวทางที่คุณนั้นได้โพสต์เอาไว้นะคะ รัฐบาลล่างในงวดนี้ให้ชุดเดียวคือ เจ็ดเจ็ด นะคะ เจ็ดเจ็ด นะอ่าสำหรับแนวทางชุดสองตัวล่าง หรือแนวทางเลขวิ่งล่างชุดเต็มอะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้มานะคะ ได้มาฉบับนี้ก่อนเลยนะคะ แนวทางรัฐบาล รัฐบาลล่างชุดเดียว เจ็ดเจ็ด นะคะ คุณนันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดเปิลนะคะแอดเปิลพารวยนะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดเปิลก็ให้เด่นบนล่างอยู่ที่ แปด หนึ่ง แล้วก็สามนะคะ แปด หนึ่ง แล้วก็สามนะแอดเปิลพารวยนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าแอดเปิลพารวยก็ได้เลยนะคะ อันนี้แอดไป ดูแนวทางมาแบ่งปันกันนะคะ เผื่อว่าใคร อยากจะตามนะคะ แอดนำมาฝากเนาะแนวทางของ Apple พารวยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณกุยสกราวนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุดพิเศษนะสำหรับแนวทางเจ้านี้นั้นนะคะ แอดลงที่เป็นชุดสามตัวสองตัวแล้วก็ชุดแนวทางล่างไปแล้วนะฉบับนี้เป็นชุดพิเศษนะคะ ย้ำนะคะ เป็นชุดพิเศษนะ ให้มานะคะ เด่นอยู่ที่หกนะคะ แล้วก็ให้ชุดสามตัวสี่หางมานะคะ เป็นชุดเต็งโต๊ดนะ ก็จะมี หกศูนย์หนึ่ง หกหนึ่งสี่ หกสองสาม แล้วก็หกสองสี่นะ ให้เน้นๆอยู่ที่หกสองสาม แล้วก็หกสองสี่นะคะ งวดนี้นะอ่า คุณกุศกราชุดพิเศษนะ แอดนำมาฝากกันนะคะ ย้ำนะคะ ชุดพิเศษนะ เรามาต่อที่แนวทางเจ้านี้เลยนะคะ ซึ่งฉบับที่เป็นสามตัวฝั่งซ้ายที่แอดดอกจันไว้นี้นะคะ แอดลงให้ไปแล้วนะ แอดนำมาเปรียบเทียบกันนะ เพราะว่าฝั่งขวานี้ก็จะเป็นเจ้าเดียวกันนะคะ ฝั่งขวานี่เป็นชุดสองตัวนะคะ เป็นเจ้าเดียวกันที่โพสต์ก็เลยนำมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ อ่าเรามาดูชุดสองตัวนะคะ ถ้าหนึ่งมาก็จะได้หนึ่งห้านะคะ ถ้าสองมาก็จะได้สองห้านะ ถ้าสามมาก็จะได้สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะคะ ถ้าสี่มานะคะ ก็จะได้ สี่แปด กับ สี่เก้า เนาะ ถ้าห้ามานะคะ ก็จะได้ ห้าแปด กับ ห้าเก้า นะคะ ถ้าหกมาก็จะได้ หกศูนย์ นะคะ ถ้าเจ็ดมาก็จะได้ เจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ถ้าแปดมาก็จะได้ แปดห้า กับ แปดแปด นะ และถ้าเก้ามานะคะ ก็จะได้ เก้าห้า นะคะ และสุดท้ายคือถ้าศูนย์มาก็จะได้ ศูนย์หก นะคะสำหรับชุดสองตัวบนนะคะ สองตัวบนนะคะ แอดลืมบงไว้ให้นะคะ อ่า งวดนี้จะเป็นยังไง เจ้านี้แอดนำมาฝากนะคะ อ่า ใครรอใครตามหาอยู่ไหม แอดนำมาฝากนะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณรัฐเกตแก้วสิรินะคะ ซึ่งเจ้านี้นั้นแอดได้ลงแนวทางไปประมาณ สองฉบับแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้แอดได้มาเพิ่มเติมสามฉบับนะคะสามฉบับเลยนะคะ ฝั่งซ้ายนะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนมังกรนะคะ ตามรูปภาพเลยเนาะก็จะมีหนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะคะหนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะ ส่วนฉบับกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นสิบ หน่วยบนเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นรูป เจ ดี เลยนะคะ เอาตามรูปเลยนะ อ่า ก็จะมี สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ แล้วฝั่งขวาสุดนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างชุดที่สามนะคะ ให้มาคือ สอง สาม ห้า หก นะคะ สอง สาม ห้า หก ซึ่งแนวทางเด่นล่างนั้นแอดได้ลงไปสองฉบับแล้วนะคะ ก็คือเด่นล่างทุเรียนกับเด่นล่างนางกวักนะ จำได้ไหมคะ อ่า งวดนี้จะเข้าแนวทางเลขเด่นฉบับไหน เราก็มาลุ้นกันนะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมหรือหรือว่าแนวทางเพิ่มเติมของเจ้าไหนนะคะ แอดก็จะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์พีนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นล่างนะคะ งวดนี้ให้มาคือ เจ็ด แปด ศูนย์ สอง นะ เจ็ด แปด ศูนย์ แล้วก็สองนะคะ ต่อที่แนวทางเจ้านี้เลยนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดลงแนวทางให้ไปแล้วคือชุดสองตัวนะคะ แต่มีอยู่น้อยหางกว่าชุดนี้นะคะ อ่าสำหรับชุดนี้น่าจะเป็นชุดเต็มนะคะ งวดที่แล้วนั้นก็เข้า ห้าศูนย์สอง ตัวบนตรงๆนะคะ และสำหรับงวดนี้นะคะ ให้มาก็จะมี หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า แล้วก็ สี่ ศูนย์ นะคะ แอดจำได้ว่า ในชุดนั้นชุดที่ลงไปแล้วนั้นนะคะจำได้ว่ามี สี่เก้า ด้วยนะคะ <laughs> จำได้แค่หางเดียวนะคะ อ่า เรามาต่อที่แนวทางของเสือครีมจักราวนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุดสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะสำหรับที่แล้วนั้นนะคะฉบับนี้หลุดไปนะคะ อ่าสำหรับงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันเหมือนเดิม เผื่อว่าใครจะรอหรือว่าตามหาอยู่นะ ให้มานะคะชุดสามตัวหน้าสามตัวหลังของคุณเสือคิมจักราวนะคะ ก็จะมี หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มาต่อที่แนวทางของเลขลับเฉพาะกองสลากนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาคือ สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด ศูนย์ แล้วก็ แปด ห้า นะคะ เป็นแนวทาง สอง ตัวบนล่างนะงวดนี้จะเข้าไหมแอดนำมาฝากนะคะ เป็นชื่อสองเท่านั้นนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณธนศักดิ์นะ ซึ่งเป็นแนวทางสมตบนนะสำหรับงวดนี้ ก็ได้มาเหมือนกัน ใช่ไหมคะ แล้วงวดที่แล้วนั้นก็ให้มาก็เข้า ห้าศูนย์ สองตัวตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะคะ แล้วก็ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด นะแนวทางของคุณธนศักดิ์ชุดสองตะบนนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ แล้วเรามาต่อที่ฉบับที่สองนี้ก็จะเป็นแนวทางสองตัวล่างนะสำหรับคุณที่แล้วนั้นหลุดไปนะงวดนี้นะคะแอดก็ได้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แล้วก็ แปด เก้า นะคะงวดนี้จะแก้มือได้หรือไม่ลุ้นกันนะคะแนวทางส่วนตัวล่างของคุณธนศักดิ์นะคะ เรามาต่อที่แนวทางใหม่ซึ่งแอบไปเจอมานะคะ เป็นแนวทางของคุณนาเดียนะให้มาสองฉบับนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นชุดเต็มบนล่างนะคะ ก็จะมี เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แล้วก็ เก้า สาม นะคะ ให้เน้นสองตัวอยู่ที่ เจ็ด ศูนย์ นะ แล้วก็ฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดสรุปนะคะ ชุดสามตัวก็จะเน้นอยู่ที่ เก้า สาม หนึ่ง รอง เจ็ด สอง สี่ นะคะ ส่วนชุดสองตัวนะคะ ก็จะให้เน้นๆนะคะ อยู่ที่ หก สาม กับ เก้า สาม เน้นรองลงมาคือ สอง สี่ นะคะ แล้วก็รองอีกคือ แปด สาม กับ เจ็ด สี่ นะ แนวทางของคุณนาเดียนะคะ แอดมาฝากกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางใหม่เช่นกันนะคะ แนวทางของพ่อใหญ่วิทย์นะคะ พ่อใหญ่วิทย์นะคะ แอดอ่านเป็นอะไรรู้ไหม แอดอ่านเป็นพ่อพ่อใหญ่วิภานะ <laughs> พ่อใหญ่วิทย์นะคะ พ่อใหญ่วิทย์นะ ให้มาเน้นๆอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด หางเดียวเลยนะคะ งวดนี้ใครชอบก็จัดไปไม่ชอบผ่านนะคะ เผื่อว่าใครจะรอหรือว่าตามหาอยู่นะคะ พ่อใหญ่วิทย์นะ มาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของอาจารย์ธนากรนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับคู่ล่าง สามสิบ ชุดนะสำหรับคู่ที่แล้วนั้นก็ผ่านสำหรับงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่มาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างที่ดับ ล่างนะคะ ก็จะมี หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง ถ้าใครไม่อยากฟังนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เนาะแล้วก็ไปพิจารณาดูนะคะ อ่าเริ่มใหม่เนาะ หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก สี่ หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด หก แปด สาม หก ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สี่ หก เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก แปด แล้วก็ แปด ห้า นะคะอ่า เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะสำหรับแนวทางของเลขดับอาจารย์ธนกรดับล่าง สามสิบ ชุดไม่ต้องกลับนะคะ ถ้ากลับเขาก็จะกลับให้เองนะคะอืม แอบแจ้งข่าวนิดนึงนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะแอบจะลงแนวทางให้ช่วงเช้าๆเลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้แอบมีธุระต้องไปโรงพยาบาลนะคะนะไม่อยากไปเลยนะ แต่ว่าก็จำเป็นต้องไปนะคะนะป่วยไม่สบายก็ต้องไปโรงพยาบาลนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ โรคระบาดระบาดหนักมากๆก็ไม่อยากจะไปไหนนะคะ มันจำเป็นจริงๆนะคะนะอ่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ